สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพุธที่ 8 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ค่ะเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ยังมีมาฝาก 4 EP ตามปกติ EP 1 ถึง EP 3 คือชุดขุนพลที่ไว้จัดชุดจัดเดี่ยว ที่บอลโอเคจะนำไปลงทุนหากำไรโดยส่วนตัว ค่ำคืนวันนี้ ในขณะที่ EP 4 จะเป็นทีเด็ดการทายสกอร์สูงต่ำ นะนำมาฝากกันครับ ก็คือตัวที่บอลโอเคจะไปลงทุนในส่วนของการทายสกอร์เหมือนกัน เพราะว่าสายนั้นมุมนั้นก็ชอบมันลุ้นสนุกดี อย่างไรก็ตามตอนนี้เริ่มต้นด้วยขุนพลตัวแรกใน EP 1 บาเยิร์นกับกาลาตาสลาย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปบาเยิร์นกับกาลาตาสลาย แข่งขันกันตอนตี 3 บาเยิร์นต่อ2ลูก บาเยิร์นกับกาลาตาสลายเป็นทีมในกลุ่ม A กลุ่มนี้มีบาเยิร์น นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมี 9 คะแนน กาลาตาสลายเป็นทีมอันดับที่ 2 มีอยู่ 4 คะแนน แมนยูไนเต็ดมีอยู่ 3 คะแนน และโคเปนเฮเกนมีอยู่ 1 คะแนน นะไล่เรียงกันไปตามนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่าทีมที่มีโอกาส สดใสที่สุดในการผ่านเข้ารอบก็คือบาเยิร์น และถ้าวันนี้บาเยิร์นการันตีเพิ่มได้อีก 3 คะแนนเต็มก็จะ เข้ารอบไปแล้วแน่นอนครับ อีก 2 เกมที่เหลือ เล่นแบบยืดหยุ่นได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่อีก 3 ทีมที่เหลือบอกเลยครับว่าเกมนี้ ถือว่าเป็นจุดสำคัญ ของกาลาตาสลายของแมนยูและโคเปนเฮเกน ผลตอนจบออกมาเป็นอย่างไร เราก็จะรู้เลยว่าอีก 2 เกมที่เหลือเนี่ยมันจะสนุกตื่นเต้นมากขึ้นหรือว่า เริ่มเห็นช่องทางแล้วว่าจะเหลือกี่ทีมที่จะตามตูดต้อยๆบาเยิร์นมิวนิกผ่านเข้ารอบไป เพราะนั้นบอกเลยว่าทุกเกม ลุ้นสนุกแต่เพียงว่าเกมค่ำคืนวันนี้คู่นี้ จัดมาก็จะบอกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำกันนะ ในแง่ของการจัดการล่าสุดบาเยิร์นก็บุกไปชนะกาลาได้ถึง 3-1 ในบ้าน วันนี้กลับมาลงเล่นในบ้าน ก็ที่ทราบครับว่าบาเยิร์นมิวนิก ผลงานช่วงนี้ก็ร้อนแรง นะครับล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ 4-0 ก็จริงอยู่ว่ากาลาตาสลายก็ผลงานร้อนแรงครับแต่ว่าลีกของตุรกีกับลีกของเยอรมัน มันก็คนละชั้นกันนะเพราะนั้นไม่แปลกหรอกที่ราคาบาเยิร์นจะต่อมาแพงถึง2ลูกแบบนี้ อย่างไรก็ตามครับข้อมูลอีกด้าน2พูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายสิ่งแรกเลยคือไม่กลัวกาลาตาสลาย เพราะเป็นช่องเดียวที่เจ้าทั้งหมด5รายเห็นเหมือนกัน ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องกาลานะ ในขณะที่ช่องเสมอขึ้น4ลง1ช่องเจ้าบ้านบาเยิร์นนะขึ้น1ลง4เพราะนั้นถ้าดูจากการปรับราคาลดลงนะเจ้าเชื่อใจบาเยิร์น มั่นใจในความเป็นบาเยิร์นจะเก็บชัยชนะได้ นะไม่กลัวเลยเสมอไม่กลัวเลยแพ้แต่ชนะอย่างเดียวมันไม่พอครับ เพราะบ้านเราส่วนใหญ่แล้วก็ลงทุนผ่านแฮนดิแคป ที่ราคา2ลูก นะ 2-1 ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกชนะ 1-0 ก็บาเยิร์นชนะแต่ต้องชนะขาด เกิน3ประตู นะเกิน2ประตูก็คือ 3-0 อะไรประมาณนี้ถึงจะได้ตังค์ในฐานะบอลต่อ ในราคาแต้มต่อ2ลูกเจ้าปรากฏว่าเจ้านะยังเชื่อใจ เจ้าบ้านบาเยิร์นปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วน ซึ่งตรงนี้มองว่า มันน่าจะมีเป็นเรียกว่าสกอร์ขั้นต่ำของบาเยิร์นนะในการที่จะเอาชนะกาลาตาสรายเนี่ย ระยะห่าง2ประตูมันต้องมี แต่จะมีถึงขั้นไประยะห่างเมตร3หรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นแต่เจ้าทั้ง5ราย เชื่อใจบาเยิร์นมิวนิกบอลต่อและไม่กลัวบอลรองกาลาตาสราย นะพูนี้แฮนดิแคปนี้เมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่กล่าวมาในข้างต้น ก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้จ่าฝูง บาเยิร์นมิวนิกที่ลงเล่นในบ้าน น่าจะเก็บชัยชนะพร้อมการันตีการผ่านเข้ารอบ และน่าจะเป็นการันตีการผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มซะด้วย นะจัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ตัวแรกใน EP 1 เปิดหัวครับนี่คือขุนพลตัวแรกของบอลโอเค วางใส่ต่อบาเยิร์น ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 2 ยังไม่ได้ฟัง EP 3 นะซึ่งเป็นตัวที่เด็ด เอาไว้จัดชุดจัดเดียว และ EP 4 เป็นตัวเด็ดการทานสกอร์สูงต่ำก็ฝากติดตามกันให้ ครบถ้วนด้วยขอบพระคุณมากๆครับ